ภาพไม่รับผิดชอบในส่วนของสภาพ และการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีโอนไม่ผ่านไม่รับรถนะกลุ่มไอนะลูกค้าตัวรถเกียร์ออโต้ Honda Jazz ค่ะ
มาดูมาชมต่อค่ะ 108 ค่ะ Honda Jazz อีก 1 คัน คุณลูกค้า 1.5 ตัว SV เครื่อง i7 เป็นตัว Hatchback 5 ประตู รถปี 11.12 เครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้สีขาว ค่าจะต้นมีนะคะ 107 บาท ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง กลุ่ม I ขายแต่สภาพโอนไม่ผ่านไม่รับรถคืนทุกกรณี ราคา 90,000 บาท
90,000 ค่ะ
90,000 บาทรับได้เปิดราคาได้ค่ะออนไลน์เปิดราคามาแล้วค่ะ
เปิดออนไลน์
กลุ่ม I นะเน้นย้ำแล้วค่ะ กลุ่ม I นะคะ มีคู่แข่งมีคู่แข่งไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ 90,000 บาทตอนนี้นิ่งนับค่ะ นิ่งนับค่ะ นิ่งนับค่ะ 2,000 มีคู่แข่งค่ะ กดใหม่ได้เลยนะคะ 94,000 แล้วค่ะ 94,000 96,000 ราคาออนไลน์ 98,000 แล้วค่ะ 100,000 ไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ 98,000 98,000 นับ1 100,000 บาทราคาออนไลน์
นับหนึ่ง
100,000 บาท 100,000 บาทนับ 1 100,000 บาทนับ 2 100,000 บาทลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข300
นับหนึ่งนับสอง
2,000ยังโซค่ะ102,000 102,000นับ 1 102,000 นับ2 102,000 บาทลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข30152สู้ต่อเรียนเชิญได้กลุ่มไอเรียนแจ้งแล้วนะ
นับหนึ่งนับสอง
ตอนนี้ราคาอยู่ที่คุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ 102,000 บาทออนไลน์ นับ 3ขายค่ะ
ขายที่ราคา 120,000 บาทเอาอะไรได้ไป 30152 30152 ประมูลจบไปในราคา 120,000 บาทกรุ๊ปไอขายตามสภาพโอนไม่ผ่านมารับรถยาไม่แซ่บไปแล้วยินดีกับอะไรด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะถ้ามาสต่อ